โอเคครับผม สิ่งแรกนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะเจอกันก็คือการเข้าใจตัว EMPATHIZE การสร้างความเข้าใจของกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับ เขาพูดถึงเรื่อง to create meaningful innovation you need to know your user and care about their life การที่คุณจะสร้างนวัตกรรมที่มันมีความหมายเนี่ย สิ่งที่คุณต้องการที่จะรู้ก็คือลูกค้าของคุณ ผู้ใช้งานของคุณ และคุณต้องเข้าใจและแคร์สนใจไปจนถึงชีวิตของพวกเขานั่นเองนะครับโอเค เรามาเริ่มดูกันลึกๆเลยนะครับ การเอาใจใส่ การเข้าใจของกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งเนี่ย มีส่วนสำคัญกระบวนการในการออกแบบโดยที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ตัว EMPATHIZE เนี่ยคืองานที่คุณเพื่อทำความเข้าใจของผู้คนภายในบริบทความท้าทายด้านการออกแบบ เป็นความพยายามที่คุณจะเข้าใจสิ่งต่างทางด้านร่างกายอารมณ์เกี่ยวกับโลกสิ่งที่มีความหมายสำหรับเขา จะเห็นได้ว่าคำนิยามพวกนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่บางครั้งมันเปลี่ยนเป็นนามธรรม คุณการที่เราเอาง่ายๆเลย ขนาดเราเข้าใจตัวเราเองยังยาก เราเข้าใจตัวแฟนเรายังโคตรยาก เราเข้าใจตัวพ่อแม่เรายังยาก เราเข้าใจตัวครอบครัวเรายังยาก เราเข้าใจตัวบริบทสังคมยังยาก จะให้เราเนี่ยมาทำความเข้าใจกับลูกค้าเนี่ยก็โคตรยากเลย สิ่งที่เราต้องทำก็เพราะว่าเราต้องการทำผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เขาได้ใช้งานอย่างดีที่สุด และตอบโจทย์กับชีวิตเขามากที่สุด เห็นไหม มันมีความ เขาเรียกว่า ความไม่ชัดเจน อยู่ในสิ่งนั้นค่อนข้างเยอะ การทำความเข้าใจของมนุษย์เนี่ยค่อนข้างที่จะยาก แต่มันจะช่วย ถ้าเราเข้าใจแล้ว มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำสินค้าและบริการให้เขาได้ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่เราจะเข้ามาช่วยให้เราเข้าใจของกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งเนี่ยก็คือการ observe Observe ก็อย่างเช่นเราสามารถที่จะ ไปตามสิ่งตามร้านค้าสิ่งที่เรา มีเนี่ยคอยเฝ้ามองลูกค้าได้ observe ดูว่าสังเกตดูว่าเขาใช้ชีวิตยังไงทำยังไงนะครับตัว observe เนี่ยสามารถที่จะเชิญลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายมาแล้วเราก็ดูวิธีการใช้วิธีการทำของเขาก็ได้เรา observe ดูนะครับทำให้ดูหน่อยเราสังเกตนิดนึงนะ การ engagement การ engage การเข้าไปมีส่วนร่วม เราอยากให้เขาเล่าให้เราฟัง จะเป็นไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์การพูดคุยเล่าให้เราฟังหน่อยว่า ทำไมคุณถึงทำแบบนั้นทำไมคุณถึงทำแบบนี้ทำไมคุณถึงใช้ product นั้นทำไมคุณใช้ product นี้อะไรคือมีส่วนสำคัญ ในการใช้งานและ product ของเขา การเก็บข้อมูล watch and listen ผู้เก็บข้อมูลลองทำหรือไปฝังตัว อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับเหมือนกับ เราไปนั่งอยู่ข้าง ไปนั่งดูแล้วนั่งฟัง ไป หรือเขาลองทดสอบ ของ และเราก็ไปนั่งจดเขาอยู่ข้างๆ พวกนี้ก็จะมีคล้ายๆกับเป็นพวก focus group ก็มีก็ได้นะครับพวก focus group ก็คือจับ คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเรามานั่ง แล้วเราก็ให้เขาคุยกันเองแล้วเราก็อยู่หลังกระจกเพื่อที่เราจะดูว่าเขาทำยังไงเขาคิดยังไงเขาอ่านยังไง หรือบางอย่างเราก็อาจจะเข้าไปฝังตัวอยู่ในกลุ่มกลุ่มนั้นอย่างเช่นกลุ่มใน Facebook นะครับเข้าไป อยู่ในกลุ่ม Facebook ของแต่ละที่อย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากรู้ว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยก็คือการกลุ่มที่จะย้ายประเทศกันเถอะ เราก็เข้าไปจอยในกลุ่มนั้น เราก็เข้าไปฟัง ไปเก็บข้อมูล และฝังตัวอยู่นั้นเหมือนคล้ายๆลักษณะเหมือนกับพวก CIA Spy หรือเป็นพวกMI6 นั่นเองนะครับเราก็เข้าไปดูแล้วเข้าไปฟังเลยว่าเขาคิดอ่านเข้าใจอย่างไรนะครับ มันจะมีอันหนึ่งที่เราสามารถที่ช่วยให้เรื่องเกี่ยวกับการ EMPATHIZE ของเราได้ดีขึ้นก็คือการใช้ empathy map empathy map เนี่ยมันจะมีอยู่4ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ย เวลาเราไปฟังลูกค้าเข้าใจลูกค้าเนี่ยให้เราจดแล้วให้เราสรุปออกมาตัว empathy map เนี่ยมันก็คือคล้ายๆกับการแบ่งเอา A4 แบ่งมา4ช่อง ช่องแรกเนี่ย เราจะใช้ quote and define word คือการรวบรวมคำพูดเฉพาะจากผู้ใช้งาน รวมถึงพวกคำวลี คำที่มันผิดปกติ อาจจะเป็นคำที่ติดหู แต่มีความหมายมีความหมายลึกซึ้ง อยู่ในนั้น เช่นเขาพูดถึงเรื่อง product อะไร product หนึ่งเขาอาจจะใช้คำนี้ซ้ำๆย้ำๆแล้วก็เป็นคำที่มันเป็นปัญหาของเขาหรือเป็นปัญหาที่ดีของเขา พวกนี้สามารถที่จะเก็บเอามาใช้ได้ นะครับ Quote defining word เนี่ยพวกนี้เราสามารถที่จะเอามาใช้ต่อได้นะครับ action and behavior บันทึกสิ่งที่คุณเห็นจากกลุ่มผู้ใช้งาน การทำการเขียนรายละเอียดเฉพาะเจาะจง การวาดไดอะแกรมก็อาจจะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเก็บพวก การกระทำ แล้วก็ behavior ของเขา action และ behavior ของเขา ดูว่าเขาทำอะไร เขาทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะครับ เอาแค่ทำยังไงก่อนก็ได้นะฮะ thought and feeling and belief เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยวลีว่าฉันคิดว่าฉันเชื่อว่า เพราะว่าฉันคิดว่าฉันเชื่อว่าเนี่ยก็คือความคิด ความอ่าน ความเชื่อของลูกค้านั้น เราจะได้รู้ว่า เอ้ย คนนี้เขามันเชื่ออะไร ฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยฉัน นี่คือ thought and belief ของเขา แสดงว่าเขาทำอย่างนี้เขาเชื่อว่าพระเจ้า ฉันทำดี ฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยฉัน พวกนี้คือคุณก็รวบรวมความคิดความเชื่อ แต่ไม่จำเป็นต้องระบุอย่างชัดเจนนะครับ มันทำให้เรารู้ว่าความคิดความอ่านความเชื่อของเขาเป็นแบบไหน เราจะเข้าใจลูกค้าได้มากขึ้น อันนี้อย่าลืมนะครับ เราต้องเอา bias ของเราออกจากตรงนี้ให้ได้นะ ดึงตัวเองออกมาเลยนะ เพื่อให้เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการมันคืออะไร ความคิดความอ่านของลูกค้าคืออะไร และทำไมถึงเขาคิดแบบนั้นนะครับ feeling and emotion บันทึกความรู้สึกและอารมณ์ ในการที่ผู้แสดงเนี่ยผู้ใช้งานเนี่ย พูดถึงเกี่ยวกับการใช้เกี่ยวกับรู้สึกเกี่ยวกับการใช้งาน เฉพาะเจาะจงความเป็นประโยชน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยของสิ่งนั้นเขามีความรู้สึกและเขามี emotion กับมันยังไง กับมันอย่างไร เขาพูดถึงเรื่องนี้แล้วเขามี emotion ยังไง เขาพูดถึงเรื่องนั้นเขามี emotion ยังไง เนี่ยเห็นปะพอเราเก็บมา4อย่าง ไม่ว่าจะเป็น quote define word คำพูดต่างๆเขาเก็บมา การกระทำและ behavior ของเขาเราเก็บมา ความคิดความอ่านของเขาเก็บมา ความรู้สึกเขาเก็บมา ถ้าเราเก็บมาแล้วจดบันทึก ของพวกนี้มันคือขุมทรัพย์ที่เราจะเอาไปใช้ต่อได้ว่า อ๋อ เขาทำอย่างนี้ เพราะเขามี คำพูดแบบนี้ การกระทำแบบนี้ ความคิดแบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ เขาทำอย่างนี้ เพราะว่าเขามีคำพูดแบบนี้ การกระทำแบบนี้ ความคิดแบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจลูกค้าได้มากขึ้น คือการคลี่มันออกมา การคลี่มันออกมา เหมือนกับจากที่เป็นเส้นขดๆเราค่อยๆคลี่ความรู้สึกของลูกค้ามันออกมาว่าเฮ้ยเขาคิดอย่างนี้เขาทำอย่างนี้นะ เราจะได้เข้าใจเขามากขึ้นอ๋อเขาคิดอย่างนี้เพราะเขาทำแบบนี้ แล้วค่อยไปหาดูว่าไอ้พวกที่เขาพูดออกมาเนี่ยลึกๆแล้วเขามีปัญหาอะไร อันนี้คือการสิ่งที่เราจับได้ตรงนี้นะครับ Empathy Map มันคือการที่เราเห็นจากภายนอกทั้งนั้นเลยนะคือสิ่งที่เขาแสดงออกมาให้เราเห็น นะครับเหมือนหรือว่าเขาเรียกว่า tip of the iceberg ก็คือไอ้หัวเนี่ย ไอ้หัว เรียกว่าหัวของ iceberg ที่มันอยู่ใต้ทะเล เนี่ย หัวของภูเขาน้ำแข็ง โท <coughs> ษทีหัวของภูเขาน้ำแข็งที่มันอยู่ใต้น้ำแข็งเราเห็นแค่หัวมันแต่ใต้น้ำแข็ง เราไม่เห็น นี่มันคือ tip of the iceberg สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการเข้าไปดูใต้น้ำแข็ง ใต้ทะเลเนี่ย ฐานของมันคืออะไรนั่นเองนะครับ